สรุปผลฟุตบอลโลกเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับพฤหัสเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับ เมื่อวานมีแข่งกัน2กลุ่มนะครับ กลุ่ม H นะครับแล้วก็กลุ่ม G นะครับ มาเริ่มกันที่คู่หัวค่ำนะครับ คู่ 5 โมงเย็นนะครับ กลุ่ม G สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เอาชนะแคเมรูนไปได้นะครับ1-0นะครับ ไล่ลงมานะครับ กลุ่ม H นะครับอุรุกวัยนะครับ เสมอเกาหลีใต้ 0-0 นะครับ คู่ 5 ทุ่มกลุ่ม H โปรตุเกสชนะกาน่า 3-2 นะครับ แล้วก็คู่ดึกนะครับตี 2 กลุ่ม G บราซิลนะครับ เอาชนะเซอร์เบียไป 2-0 นะครับ กลุ่ม G นะครับ ไล่จ่าฝูงเป็นบราซิลนะครับ แล้วก็สวิตแคเมรูนเซอร์เบียนะครับ กลุ่ม S นะครับจ่าฝูงโปรตุเกสแล้วก็เกาหลีอุรุกวัยกาน่านะครับอ่ะอัปเดตจ้า โปรแกรมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ วันศุกร์นะครับ วันนี้มี 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ ไล่ตั้งแต่คู่ 5 โมงเย็นถึงตี 2เลยนะครับ มีกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B ลงสนามนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ กลุ่ม B เวลนะครับ จะเจอกับอิหร่านนะครับ ช่องที่ถ่ายทอดเป็น true4u นะครับ แล้วก็พ่วงด้วย JKN 18 นะครับ ตอนนี้อัปเดตมีการเพิ่มช่องมาแล้วนะครับ คู่ 2 ทุ่มนะครับ กลุ่ม A qatar นะครับ เจอกับเซเนกัล2 ทุ่มเนาะ PPTV ถ่ายคู่กับ True นะครับ แล้วก็คู่ 5 ทุ่มนะครับ กลุ่ม A ฮอลแลนด์ครับ เจอกับเอกวาดอร์ตอน 5 ทุ่มนะ PPTV 36 ถ่ายนะครับ คู่ดึกคู่อังกฤษเจอสหรัฐอเมริกานะครับตี 2 กลุ่ม B นะครับ True4u ถ่ายทอดสดนะครับอ่ะ อัปเดตวันนี้นะจ๊ะ เชียร์ใครเอ่ย คอมเมนต์บอกได้เลย อัปเดตข่าวพี่โดหน่อยแล้วกันนะครับ ข่าวพี่โดก็คือเมื่อวานนะครับโปรตุเกสชนะกาน่า 3-2 นะครับ แล้วพี่โดยิงจุดโทษนะครับ 1 ลูกนะครับทำให้1ลูกนั้นน่ะกลายเป็นว่าพี่โดเล่นบอลโลกมา 5 สมัยครับ ทุกครั้งยิงได้ทุกนัดนะครับ ตอนนี้เป็นคนเดียวแล้วครับ คือยืนหนึ่งเลยครับ ยิงได้ 5 สมัยนะครับเมสซี่ 4 สมัยนะครับ ก็คือไม่มีใครกินกันแหละนะครับ เพราะว่า เมสซี่น่าจะเป็นสมัยสุดท้ายแล้วล่ะ พี่โดก็น่าจะเล่นครั้งสุดท้ายแล้วแหละนะครับ โอ้โห ยิงได้ทุกครั้งเลยนะครับ 4 ครั้งที่ผ่านมายิงได้แล้วครั้งนี้ก็ยิงได้อีก สุดยอดนะครับ ยืนหนึ่งไปเลยพี่โด ถึงจะมีดราม่าเยอะแต่ว่า แกก็ยังทำลายสถิติต่อไปเนาะโอเคครับ ยินดีกับพี่โดด้วยครับ อัปเดตข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลโลกอีกหนึ่งข่าวนะครับ เป็นผังใหม่นะครับ ตอนนี้มีการทำผังใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกนะครับ ต้นเรื่องก็คือ ทรูนะครับเขาคืนกสทช.ไปประมาณ 16 คู่นะครับ ทีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 16 คู่แล้วกสทช.ก็เอา 16 คู่เนี่ยมาแจกแจงกับช่องฟรีทีวีเพิ่มนะครับทำให้ช่องฟรีทีวีเนี่ยมีคู่ถ่ายทอดสดเพิ่มนะครับมาดูตารางกัน ก็จะเป็นแบบคู่ขนานนะครับ คู่ขนานเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ กล่องก็จะดูได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างวันนี้นะครับ อย่างวันนี้ก็จะมี ช่อง JKN 18 นะครับ เห็นไหม on air คู่กับ True นะครับ แล้วก็มี PPTV on air คู่กับ True ประมาณนี้นะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยมีช่องดูเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่ะอัปเดตประมาณนี้ครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมเนาะอยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟนะครับ ก็เข้ามานะครับที่คลิปของผมหรือว่าด้านล่างของคลิปนะครับ ผมก็จะแปะไว้ที่คำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์นะครับนี่อันนี้คอมเมนต์เปิดมาก็จะเจอนะครับนี่เป็น Affiliate นะครับหรือว่าลิงก์ที่เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆสั่งในลิงก์ของผมผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับ ก็จะมี Shopee นะครับมี Lazada นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดเก็บคูปองได้เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะเด้งมาหน้าเว็บ เพื่อนๆก็กดเก็บคูปองแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลยทั้ง Shopee Lazada นะครับ แล้วก็มีพวก สินเชื่อบ้านนะครับ สามารถขอสินเชื่อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ มีของเกียรตินาคินนะครับ ใครอยากรีไฟแนนซ์ก็เรียนเชิญเลยนะครับ แล้วก็มีหมวดบัตรเครดิตนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครบัตรเครดิตของผมได้เลยนะครับ มีทั้ง กรุงศรีนะครับ แล้วก็มี TTB KTC Citibank ก็มีนะครับ แนะนำเลย แล้วก็ สินเชื่อส่วนบุคคลก็มีนะครับ อุปกรณ์กีฬาก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ มีมิซูโน่กับ Adidas นะครับ ของแท้เลยนะครับ สินค้า IT ใครอยากซื้อโทรศัพท์นะครับ แนะนำ Banana TG4 นะครับ JD Central สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะจ้ามีคูปองให้เก็บลดราคาเพียบเลยนะครับ ประกันรถยนต์ก็มีนะครับ กดเข้าไปซื้อประกันรถยนต์ได้เลย หรือว่ากดเข้าไปส่งเรื่องสินเชื่อนะครับ ลดแลกเงินได้ด้วยนะครับ แล้วก็หมวดหนังสือ ใครอยากซื้อหนังสือก็เรียนเชิญครับ B2S มี CS มีนะครับช้อปปิ้งนะครับผ่านท็อปหรือว่า Big C ก็มีนะครับโอเคครับ